เข้าใจธุรกิจเครือข่ายสร้างรายได้หลักล้าน ธุรกิจเครือข่ายหรือ MLM หรือ Multi-Level Marketing Marketing หมายถึง การเคลื่อนสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภค Multi-Level อ้างถึง ระบบในการจ่ายค่าตอบแทนให้กับบุคคล ผู้ซึ่งทำให้สินค้าหรือบริการนั้นเคลื่อนตัว Multi หมายถึงมากกว่าหนึ่ง Level หมายถึงระดับหรือรุ่น คำว่า MLM นั้นแพร่หลายมากเสียจนพวกพีระมิดที่ผิดกฎหมาย และพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆ ได้พยายามทำตัวเองให้เหมือนกับธุรกิจเครือข่าย ซึ่งการกระทำดังกล่าวสร้างภาพลบอย่างร้ายกาจและไร้เหตุผลให้กับบริษัทธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆ จนกระทั่งเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กับแผนการตลาดของเขาเป็น Unilevel Marketing Network Marketing หรือ Co-op Mass Marketing และอื่นๆ มี 3 วิธีหลักๆ ในการเคลื่อนสินค้าและบริการ คือ 1. Retailing หรือการขายปลีก เชื่อว่าทุกๆ คนคุ้นเคยกับระบบนี้ดีอยู่แล้ว คุณเดินเข้าไปในร้านของชำ ร้านขายยา หรือห้างสรรพสินค้า แล้วซื้อสินค้าบางอย่างออกมา 2. Direct Sale หรือการขายตรง คือการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภคผ่านทางเทคนิคของการขาย เช่น การไปบ้านลูกค้าเพื่อนำเสนอสินค้า การโทรศัพท์ไปขายของให้กับลูกค้า การขายตรงบางครั้งถือว่าเป็นการขายที่ไม่มีพ่อค้าคนกลาง เช่น ร้าน retail หรือบริษัทตัวแทนจำหน่าย เช่น การขายประกัน เครื่องครัว สารานุกรม สาวขายเอวอน เป็นต้น 3. Multi-Level Marketing หรือการตลาดเครือข่าย คือสิ่งที่เราจะพูดถึงนี้ เราไม่ควรสับสนระหว่างสองอย่างที่กล่าวมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการขายตรง คนส่วนใหญ่มักสับสนระหว่างการตลาดเครือข่ายกับการขายตรง ยังมีการตลาดอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการสั่งทางไปรษณีย์ การทำการตลาดแบบไปรษณีย์สามารถถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Direct Sale ได้ บางคนก็ถือว่าการตลาดทางไปรษณีย์เป็นการตลาดแบบที่ 4 แบบที่ 5 ซึ่งมักถูกเข้าใจสับสนกับ MLM ก็คือ แบบพีระมิด ดังที่กล่าวไปแล้วว่าพีระมิดนั้นผิดกฎหมาย เหตุผลสำคัญที่พีระมิดผิดกฎหมาย เพราะว่ามันไม่สามารถเคลื่อนผลิตภัณฑ์หรือบริการไปสู่ผู้บริโภคได้ ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่เคลื่อนไหวเราจะเรียกมันว่า การตลาดได้อย่างไร พีระมิดสามารถใช้คำว่า เครือข่ายได้ แต่ไม่สามารถใช้คำว่า การตลาดได้ ข้อขัดแย้งส่วนใหญ่ในใจคนมากมายที่ทำให้เขาไม่เข้าร่วมธุรกิจ MLM คือ เขาไม่รู้ความแตกต่างระหว่าง MLM กับการขายตรง ไม่แปลกใจเลยที่คนส่วนมากสับสนเพราะบริษัท MLM ที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่นั้น อยู่ในสมาคมขายตรง และในบางครั้งคุณอาจมองการทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนการเดินขายของแบบเคาะประตู เพราะว่าคุณได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายครั้งแรก เมื่อผู้จำหน่ายเคาะประตูบ้านคุณเพื่อพยายามขายของบางอย่างให้กับคุณ ซึ่งแท้จริงแล้ว มีลักษณะบางอย่างที่แยก MLM ออกจากการขายตรงนั่นคือ หากคุณอยู่ในธุรกิจ MLM คุณอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวคุณเอง แต่ไม่ใช่โดยตัวคุณเอง การเข้าร่วมธุรกิจ คือ คุณจะซื้อสินค้าในราคาขายส่ง คุณควรใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองด้วย หลายคนเข้าร่วมธุรกิจเพราะมีเหตุผลข้อนี้ หลังจากนั้นคุณก็จะเริ่มเอาจริงเมื่อคุณซื้อสินค้าในราคาขายส่ง ถ้าคุณต้องการคุณสามารถขายปลีกและคุณจะได้ผลกำไร คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า คุณต้องขายปลีกคุณจึงประสบความสำเร็จ บางบริษัทถึงกับกำหนดยอดขายให้สมาชิกทำยอดตามเป้าเพื่อเขาจะได้รับผลตอบแทน คุณสามารถขายถ้าคุณต้องการ หรือถ้าคุณจำเป็นต้องขายเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนก็ขายไปเถอะค่ะ แต่หากคุณต้องการสร้างรายได้มหาศาลแล้วล่ะก็ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นมาจากการสร้างองค์กร ประเด็นสำคัญ ให้การขายเป็นสิ่งที่ตามมาจากการสร้างองค์กรโดยธรรมชาติ คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะเขาทำสิ่งที่กลับกันคือ เขาพยายามสร้างองค์กรโดยการขาย คำว่า ขาย เป็นความคิดทางลบในจิตใจคนถึง 95% ในธุรกิจเครือข่ายคุณไม่จำเป็นต้องขายตามความเข้าใจของโลก แต่อย่างไรก็ตาม ผลิตภัณฑ์ต้องเคลื่อนไหว มิฉะนั้นจะไม่มีใครได้รับเงิน ดอนเฟียล่าได้นิยามคำว่าขายไว้ว่า การโทรศัพท์ไปหาคนแปลกหน้าเพื่อขายของบางอย่าง ที่เขาอาจไม่จำเป็นต้องใช้หรือไม่ต้องการ ขอยืนยันอีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ต้องเคลื่อนไหวมิฉะนั้นจะไม่มีใครได้รับเงิน MLM สามารถเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า Network Marketing เมื่อคุณสร้างองค์กร แท้จริงแล้วคุณกำลังสร้างเครือข่ายที่ใช้ในการกระจายสินค้าของคุณเอง การขายนั้นยังคงเป็นรากฐานของธุรกิจเครือข่าย เพียงแต่การขายในธุรกิจเครือข่ายนั้น มาจากการที่ผู้จำหน่าย แบ่งปัน ให้กับเพื่อนและญาติพี่น้องของเขา ไม่ใช่ให้กับคนแปลกหน้า การสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ให้ประสบความสำเร็จ คุณต้องสร้างความสมดุล คุณต้องอุปถัมภ์และสอน MLM ให้กับคนอื่น และในกระบวนการนี้เอง คุณจะสามารถสร้างลูกค้าได้ ซึ่งก็คือเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องของคุณ อย่าพยายามอุปถัมภ์คนทั้งโลกด้วยตัวของคุณเอง จงจำไว้ว่า Network Marketing คือการสร้างองค์กรผู้จำหน่ายจำนวนมาก แต่ละคนขายคนละเล็กคนละน้อย ซึ่งดีกว่าการใช้คนจำนวนน้อยๆ ขายของปริมาณมากๆ บริษัทธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่ไม่ต้องเสียเงินปริมาณมหาศาลไปกับการโฆษณา เพราะสุดยอดแห่งการโฆษณาก็คือการบอกแบบปากต่อปากของสมาชิก ดังนั้น บริษัทเครือข่ายจึงมีเงินมาใช้ในการพัฒนาสินค้าได้มากกว่าบริษัททั่วๆไป เป็นเหตุให้ คุณภาพสินค้าจึงมักดีกว่าสินค้าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันที่พบตามร้านขายปลีก คุณจึงเพียงแค่แบ่งปันสินค้าที่มีคุณภาพสูงกว่าสินค้ายี่ห้ออื่นๆ ในหมวดเดียวกัน ให้เขาเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อใหม่ ซึ่งคุณได้ทดสอบด้วยตัวคุณเองแล้วว่า มันดีกว่า คุณคงเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่การเดินไปเคาะประตูตามบ้านเพื่อขายสินค้าให้กับคนแปลกหน้า ธุรกิจเครือข่ายที่รู้จักสอนว่า การที่คุณแบ่งปันคุณภาพสินค้าและบริการให้กับเพื่อนของคุณ ทั้งหมดนี้แหละที่การขายเข้ามาเกี่ยวข้อง จริงๆ ควรใช้คำว่า การแบ่งปัน มากกว่า การขาย เพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ข้อแตกต่างอีกอย่างของ MLM กับการขายตรงนั้นคือ การอุปถัมภ์ผู้จำหน่ายคนอื่นๆ บางบริษัทอาจใช้คำว่าการหาสมาชิกใหม่ อย่างไรก็ตาม การอุปถัมภ์กับการหาสมาชิกนั้นต่างกันอย่างแน่นอน คุณอุปถัมภ์คนบางคนแล้วสอนให้เขาทำสิ่งที่คุณทำอยู่ เพื่อให้เขาสร้างธุรกิจของเขาเอง การอุปถัมภ์คนบางคนกับการทำให้คนบางคนเซ็นใบสมัครนั้นต่างกันมาก เมื่อคุณอุปถัมภ์ใครบางคน คุณกำลังให้คำมั่นสัญญาที่จะช่วยเขาจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ หากคุณไม่ประสงค์ที่จะให้คำมั่น คุณกำลังทำร้ายเขาถ้าคุณทำให้เขาเซ็นใบสมัคร มันเป็นความรับผิดชอบของผู้อุปถัมภ์ที่จะสอนผู้ที่เขานำเข้ามาในธุรกิจ ให้รู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างในธุรกิจ เช่น การสั่งสินค้า การจดบันทึกความคืบหน้าในธุรกิจ การเริ่มต้น วิธีในการฝึกอบรมองค์กรของเขาเองและอื่นๆ ขอให้บทความนี้จะอยู่กับคุณไปตลอดจนกว่าคุณจะสามารถบรรลุความรับผิดชอบนี้ได้ เพราะการอุปถัมภ์เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายเติบโต เมื่อองค์กรของคุณโต คุณก็จะเป็นนักธุรกิจอิสระที่ประสบความสำเร็จ ในที่สุดคุณจะกลายเป็นเจ้านายของตัวเอง หากคุณทำงานให้กับบริษัทขายตรง และคุณตัดสินใจที่จะลาออกเพราะคุณต้องย้ายไปอาศัยที่ท้องถิ่นอื่น คุณอาจต้องเริ่มทำงานทั้งหมดใหม่อีกครั้ง แต่หากคุณอยู่ในบริษัท MLM คุณสามารถย้ายไปในท้องที่ใดก็ได้ และเริ่มอุปถัมภ์ผู้คนใหม่ โดยไม่สูญเสียยอดขายจากองค์กรที่คุณได้สร้างไว้แล้วในท้องที่เดิม การทำธุรกิจเครือข่ายคุณสามารถสร้างรายได้ได้มากมายจากการสร้างองค์กร ไม่ใช่แค่การขาย ขอยืนยันอีกครั้ง คุณสามารถมีความเป็นอยู่ที่ดีได้จากการขายสินค้า แต่คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งอย่างถาวรได้ด้วยการสร้างองค์กรเท่านั้น ผู้คนจำนวนมากเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเพียงแค่ต้องการมีรายได้เพิ่มเดือนละ 2,000 บาท 5,000 บาท หรือ 10,000 บาทต่อเดือน และทันใดนั้นเขาต้องการที่จะจริงจังและเขาสามารถทำได้ถึงเดือนละ 50,000 บาท 100,000 บาท 200,000 บาท หรือมากกว่านั้น เขาเหล่านี้ไม่ได้หาเงินจำนวนมากจากการขายสินค้า เขาทำได้จากการสร้างองค์กร นั่นคือวัตถุประสงค์ของบทความนี้ ที่จะสอนคุณให้สามารถสร้างองค์กรได้และทำได้อย่างรวดเร็ว ด้วยโดยการสอนให้คุณสร้างทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายให้กับผู้มุ่งหวัง หากผู้มุ่งหวังของท่านเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นผิดกฎหมายเสียแล้ว คุณจะมีปัญหาในการอุปถัมภ์เขาอย่างแน่นอน คุณต้องชี้แจงให้เขาเห็นถึงข้อเท็จจริง เพื่อขจัดทัศนคติหรือความเข้าใจที่ผิดว่า ธุรกิจเครือข่ายนั้นเหมือนพีระมิด ขอให้ทำความเข้าใจ เพราะคุณสามารถนำไปใช้อธิบายกับผู้มุ่งหวังได้ พีระมิดนั้นสร้างจากยอดลงมาด้านล่าง ดังนั้น ผู้ที่เข้ามาสู่ธุรกิจเป็นกลุ่มแรกเท่านั้นที่สามารถอยู่ด้านบนของพีระมิด แต่ในรูปสามเหลี่ยมในธุรกิจเครือข่าย ทุกๆคนเริ่มต้นจากด้านล่างและมีโอกาสเท่าๆกันที่จะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ของตัวเอง ทุกๆคนสามารถสร้างองค์กรให้ใหญ่กว่าองค์กรของผู้อุปถัมภ์ของเขาได้หลายเท่าถ้าต้องการ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube